สวัสดีค่ะ ป้าแพมเข้ามาพูดเรื่องอเมริกากับไต้หวันอีกครั้งนะคะ ก็ไม่ได้คือมีคำถามจากคนที่เขาเป็นห่วงสถานภาพของไต้หวัน จากจีนนะคะ ว่าสมัยที่ คุณทรัมป์เนี่ยเธอเป็นประธานาธิบดี เธอก็จะออกโรงปกป้องไต้หวันอย่างเต็มที่ แล้วก็ขายอาวุธให้กับไต้หวันเพื่อปกป้องตัวเอง แถมยังส่งเรือเข้าไปในน่านน้ำนะคะเรือรบเพื่อที่ไปคอยช่วยเหลือป้องกันหากจีนเนี่ยจะรุกรานไต้หวัน ก็มีคำถามจากคนที่โปรไต้หวันว่า ตอนนี้คุณทรัมป์ไม่ได้อยู่ในออฟฟิศละเป็นไบเดนเนี่ย ไบเดนจะปกป้องไต้หวันไหมให้พ้นจากภัยของจีน หรือจะปล่อยให้จีนเขมือบไต้หวัน เพราะต้องการที่จะมีสัมพันธไมตรีกับจีน เรื่องนี้เราก็ยังไม่ทันทราบแน่ชัดนะคะ ว่า ไบเดนจะทำยังไง เพราะว่าไบเดนก็เพิ่งเข้ามาในออฟฟิศได้ไม่ถึงอาทิตย์ แต่เราก็ต้องหาข้อมูลจาก การทำงานเก่าๆ และความคิดเก่าของไบเดนน่ะนะคะว่าเขาในอดีตเนี่ยไบเดนเขามีความคิดว่ายังไง คือโดยสรุปแล้วเนี่ยป้าแพมสรุปไปซะก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอารายละเอียดว่าทำไมถึงสรุปแบบนี้ให้ฟังว่าทำไมป้าแพมถึงคิดว่าไบเดนจะ support ไต้หวัน แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในลักษณะการ support แบบตะโกน support หรือว่าออกไปท่าตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กหรือว่าออกไปใช้คำพูดรุนแรง เหมือนอย่างที่คุณทรัมป์สไตล์ของคุณทรัมป์นะคะแต่แบบพวกคาวบอยทำไบเดนอาจจะทำในลักษณะของเรื่องกฎหมายเรื่องการ support อย่างเป็นรูปธรรมมากกว่า แล้วก็เลยทำให้เราต้อง ไปคืออยากจะสรุปว่าใช่ไบเดนยัง support ไต้หวันอยู่ ยังต้องการให้ไต้หวันเนี่ยมี ความเป็นอิสระ ออกมาจากจีน นะคะถึงแม้ว่าจีนจะไม่ชอบเลยก็ตาม และจีนก็ยังขู่เข็นว่าถ้าหากนี่ไต้หวันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของจีน เป็นเรื่องภายในประเทศของจีน ฉะนั้นประเทศไหนคนไหนก็ไม่ควรที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในประเทศ เหมือนกับผัวเมียตีกันเนี่ยคนนอกไม่ต้องมายุ่งทำนองแบบนั้น ทีนี้ป้าแพมก็เลยอย่างที่ว่านะคะเราจะพูดถึงเรื่อง สิ่งที่เราไม่รู้เราไม่ได้ไปอยู่ในไวท์เฮาส์เราไม่ได้เคยไปคุยกับคุณไบเดน คุณไบเดนก็ยังไม่เคยพูดถึงเรื่องไอ้ นโยบายต่างประเทศออกมาว่าจะเอายังไงนะคะเราก็เลยต้องไปดู ว่าในอดีตคุณไบเดนทำอะไรเกี่ยวกับไต้หวันบ้างที่จะบ่งบอกให้รู้ว่าคุณไบเดนยัง support ไต้หวันอยู่ ในปี 1979 เนี่ยนะคะคุณไบเดนเป็น วุฒิสมาชิกสภา แล้วก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมาธิการว่าด้วยเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วคุณไบเดนเนี่ยเป็นคนที่โหวต support ร่างกฎหมายที่จะ support ให้ไต้หวันเนี่ย มีอิสรภาพแล้วก็ ปราศจากการรุกรานและไม่ให้ถูกลุกรานจากจีน นั่นคือครั้งหนึ่งที่คุณไบเดนทำ ที่ support ไต้หวัน ต่อมาในปี 2001 คุณไบเดนก็พูดถึงว่า ฉันก็ยัง stand for what I did หมายถึงในฉันยังยืนยันในสิ่งที่ฉันได้ทำลงไป คือได้ลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะ support ไต้หวัน ให้อเมริกาเนี่ย support ไต้หวัน แล้วก็ให้ไต้หวันเนี่ยได้ปลอดภัยจากการรุกรานของจีน ก็คือให้ไต้หวันได้เป็นอิสรภาพ ถึงแม้ว่าคุณไบเดนไม่ได้พูดถึง independency อย่าง 100%แต่ก็พูดถึงเรื่องความเป็นอิสระจากการถูกคุกคามแล้วก็ถูกบังคับขู่เข็นที่นะคะ คุณไบเดนในปี 2001 ก็ยังพูดว่าใช่ ฉันเชื่อว่า 22 ปีผ่านมาเนี่ยคุณไบเดนก็ยังบอกว่า ฉันยังเชื่อในสิ่งที่ฉันทำอยู่นะคะ ต่อมาอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่า ตอนสาบานตัวเนี่ย ปรากฏว่า ผู้แทน จะเรียกว่าทูตก็ได้นะคะเป็น เอกอัครราชทูต ของไต้หวันประจำอเมริกาเนี่ย ได้รับเชิญ เป็นครั้งแรกนะคะได้รับเชิญให้เข้าร่วมพิธีเป็นสักขีพยานเป็นเกียรติแก่การสาบานตัวของไบเดน อันนี้น่าสนใจมาก ที่โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะการที่เราจะเชิญใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคนคนนั้นต้องมีความสำคัญต่อเรา โดยเฉพาะการสาบานตัวของ ประธานาธิบดีนี่เขาจะดูรายชื่อเลยว่าใครได้รับเชิญ เพื่อที่เขาจะได้ดูว่าต่อไปข้างคือจะต้องมีความเขาเรียกว่านัยยะสำคัญทีเดียวที่เขาเชิญมา ฉะนั้น การที่จีน เคยต่อต้านตอนที่ว่าคุณทรัมป์ส่ง senior คือ ข้าผู้บริหารระดับสูงของ White House เนี่ยไปเยี่ยมไต้หวัน จีนก็โกรธมาหนหนึ่งละ บอกว่าอยู่ไปรับสถานภาพของไต้หวันขนาดนั้นได้ยังไง พอมาคราวนี้ไบเดนทำหนักกว่าทรัมป์อีกก็คือเชิญให้เข้า มาในพิธีสาบานตัว ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะคะว่า เราเอา ว่าจริงๆแล้วไบเดนเนี่ยสนับสนุนไต้หวันให้เป็นอิสระจากจีน แล้วก็จะคอยปกปักรักษาจีน อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าโดย ตามธรรมชาติของอเมริกานี่ก็ขายอาวุธนะคะ ใครซื้ออาวุธนี่ขายหมด ทีนี้ไต้หวันเนี่ยซื้ออาวุธจากอเมริกาเนี่ย มากที่สุดเลย ซื้อเพื่อที่จะไปปกปักรักษาตัวเอง แล้วก็ มันซื้อ service ด้วยนะซื้อ service จากอเมริกาตามที่ถ้าเราแปลข่าวนะคะ ออกมามันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ฉะนั้น ตอนนี้ที่คือป้าแพมก็เขียนมาว่าแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นคำพูดของ โฆษกทำเนียบขาวนะคะ ได้บอกว่า เขาชื่อเอมิลีฮอน ได้พูดบอกว่า ความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับอเมริกาเนี่ย rock solid เลยหมายถึงแน่นแฟ้นแล้วก็ไม่มีเปลี่ยนเหมือนกับหินเนี่ยแบบว่าแน่นมากไม่มีการกระเทือนคือหินเนี่ยไม่กระเทือน แล้วก็เมื่อวันพุธที่ผ่านมาในการสาบานตัวนะคะ ไบคิมเขาก็ได้เข้ามา attend ได้เข้ามาในงานร่วมงานสาบานตัวด้วย แล้วก็ยังได้พูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะว่า พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า President Biden will stand with friends and allies to advance our shared prosperity, security, and values in the Asia-Pacific region, and that includes Taiwan. คราวนี้ก็เลยเป็นที่แน่ชัดว่าการพูดด้วย Senior Officer ขนาดนั้นนะคะเหมือนกับพูดแทนเป็นโฆษกของทำเนียบขาวแล้วก็เหมือนกับพูดแทนคุณไบเดน แล้วก็วางใจได้ระดับหนึ่งว่าใช่แล้ว ปรากฏ ใช่แล้วว่าอเมริกาจะไม่ทิ้งไต้หวันนะคะและไต้หวันก็ยังอยู่ในอ้อมกอดของอเมริกาตราบใดที่ไต้หวันยังซื้ออาวุธของอเมริกาอยู่ <laughs> คือแล้วก็เขาก็พูดไปถึงเรื่อง ฮ่องกงด้วยนะคะเรื่องสถานภาพฮ่องกงหรืออะไรเนี่ยคือคุณไบเดนเนี่ยว่ากันจริงๆแล้วก็เป็นนักสิทธิมนุษยชนตัวเอคนหนึ่งเลยนะคะการต่อสู้มาทั้งหลายเนี่ย จะเห็นว่าอย่างในทำเนียบขาวตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปแล้วก็เปลี่ยน การตกแต่งใหม่หมดเลยนะแล้วก็จะเอารูปของคนที่เขามีการต่อสู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งซาเวสเนี่ยนะคะซึ่งเป็นชาวเม็กซิโก แล้วเขาก็ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนและชนชั้นต่อสู้ให้คนชั้นกรรมกร แล้วก็คนชั้นล่าง มาตลอดเขาเอารูปนั้นมาติดในทำเนียบขาว คือก็เหมือนกับเราเวลาเราไปที่บ้านหลังใหม่หรือว่าในห้องนอนเราหรือในห้องที่สำคัญที่เราทำงานเนี่ย แล้วเราก็จะเอารูปเราตกแต่งรูปเราก็ต้องเอารูปคนสำคัญคนที่เราชื่นชอบเนี่ยนะมาติด การชื่นชอบก็หมายถึงว่าเราชอบในสิ่งที่เขาทำนะ ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าไบเดนเนี่ยมีหลายๆอย่างทีเดียว ที่อยากจะต่อสู้เพื่อชนชั้นต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนและปกป้อง และไบเดนเนี่ยก็ได้เคยประณามจีนเกี่ยวกับเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวอุยกุยของเมืองซินเจียงนะถึงขนาดเรียกจีนว่าใช้คำว่าตัก ตักนี่แปลว่าไออันธพาล ไอพวกไอคนไม่ดีคนที่ เป็นคนเลวว่างั้นเถอะเรียกถึงขนาดนั้น ก็เลยเชื่อว่าถึงแม้ว่าจีนเนี่ยนะคะ จะยังไงก็ตามจะขู่ไบเดนจะทำอะไรก็ตามก็ เชื่อว่าไอ้นี่เป็น rock solid เรียบร้อยแล้ว อเมริกาเนี่ยจะต้องคุ้มครอง ไต้หวัน ตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าไบเดนต้องคุ้มครองไต้หวันต่อนะ เพราะว่ามันเป็น red line เลยมันเป็นเหมือนเส้น มันเป็นเส้นแดง ซึ่งถ้าจีนเนี่ย cross เส้นแดงนี้มาก็คือเข้ามาลุกลานหรือว่ามาเขมือบไต้หวันไปได้เนี่ยความปลอดภัยในแปซิฟิกเนี่ยมันจะหายไปหมดเลย แล้วก็ตัวญี่ปุ่นเองก็จะต้อง อยู่ใน อันตรายด้วยฉะนั้นญี่ปุ่นก็เลยสนับสนุนให้อเมริกาเนี่ย คุ้มครองไต้หวันด้วย อันนี้คือสิ่งที่พูดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในขณะที่ ตอนที่ไบเดนเนี่ยเป็น Vice President ของ โอบามาเนี่ย สมัยสงครามซีเรียเนี่ย ตัวโอบามาเนี่ยก็มี red line นะคะว่าเธออย่า cross เส้นนี้นะถ้าเมื่อไหร่ที่เธอ cross เส้นนี้เนี่ย ก็เท่ากับเธอเนี่ยทำร้าย ประชาชน ผู้บริสุทธิ์เนี่ยเราก็จะเข้าแทรกแซง ฉะนั้น ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นก็พูดคำว่า red line ระหว่างจีนกับไต้หวันเอาไว้ว่าเชื่อว่าถ้าจีน cross red line เนี่ยอเมริกาจะต้องเข้ามาไบเดนต้องเข้ามา ทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นการวิเคราะห์ จากสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ว่าไบเดนจะทำยังไงเราก็จะดูจากว่าไบเดนเคยคิดยังไงเคยพูดออกมาว่ายังไง และขณะนี้ทำยังไงที่ชัดที่สุดก็คือการเชิญ ตัวแทนจากไต้หวันเข้ามาร่วมในพิธีสาบานตัว แสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับไต้หวันมากทีเดียว ตอนนี้เรายังไม่เห็นว่าจีนแสดง ความรู้สึกยังไงออกมานะคะเพราะว่าป้าแพมก็ยังไม่ได้เห็นว่าทางโฆษกรัฐบาลจีนทำยังไงกับเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกด้วยซ้ำเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยที่ไต้หวันได้รับเชิญให้เข้ามาร่วมพิธีสำคัญ ของ ในการสาบานตัว ทีนี้มีคำถามไหมคะสวัสดีตอนสายของเมืองไทยค่ะพี่มดคนที่ถามคำถามนี้นะคะก็ไม่เห็นเข้ามาฟัง <laughs> ติดตาม กำลังสนใจประเด็นนี้อยู่เลยค่ะไต้หวันกับอเมริกา คือตอนนี้เนี่ยคุณไบเดนไม่ได้พูดตรงๆนะคะแล้วก็ตามสไตล์อีกนะคุณไบเดนเธอก็เป็นคนที่สุภาพแล้วก็ไม่โฉงฉาง แต่ว่าเราฟังจากคุณเอมิลี่ฮอร์น spokeswoman ของ White House เนี่ยนะคะก็พูดบอกแล้วว่าไต้หวันกับอเมริกาเนี่ย committed the commission กับ commitment to Taiwan เนี่ย was rock solid ก็หมายถึงแน่นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นักเรียนมาฟังอย่างตั้งใจค่ะก็ฟังเอาไว้นะคะเพราะว่าสิ่งที่ป้าแพมพูดเนี่ยก็เป็นการประเมินนะคะเป็นการคาดและเป็นการวิเคราะห์จากสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเราเองก็ยังไม่ทันทราบว่าคุณไบเดนจะทำยังไงแต่เราก็สามารถที่จะมองเส้นทางได้จากการกระทำในอดีตที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ที่มีการสาบานตัวเนี่ยนะคะ แล้วก็ ตัวแทนระดับสูงในระดับของ Ambassador ของไต้หวันเนี่ยนะคะ ได้รับเชิญเข้ามาเป็นพยานสักขีพยานในการสาบานตัวเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อเมริกา จึงเชื่อได้ว่า อเมริกากับไต้หวันยัง ดำรงความสัมพันธ์ต่อไปค่ะ แล้วก็ไต้หวันจะปลอดจากการรุกรานของจีน เชื่อว่าจีนเนี่ยจะแปล ข้อมูลตรงนี้ออกนะคะถ้าคนอย่างเราแปลออกจีนก็คงต้องแปลออก ส่วนมีความถามเนี่ยนี่มันก็จะต่อไปพี่ตอนที่มีคนถามว่า แล้วถ้าไบเดนขึ้นมาเนี่ยไบเดนจะมีประโยชน์ต่ออาการต่อสู้ของเด็กๆที่เมืองไทยไหม ป้าแพมมีความเชื่อนะคะดูจากการเปลี่ยนรูปภาพใน White House ดูจากประวัติของไบเดน แล้วก็ดูจากการเลือกรองประธานาธิบดีคือแฮร์ริสเนี่ยเป็นผู้หญิงคนนี้มา ร่วมทีมงาน แล้ว ป้าแพมก็เลยเชื่อว่า มันจะอยู่ในสายตาของไบเดน และถ้าหากว่าทุกอย่างคือถ้ามีการ cross red line หมายถึงว่า ผ่านเส้นอันตรายเนี่ยก็เชื่อว่าอเมริกาเนี่ย ในรัฐบาลไบเดนเนี่ยจะยื่นมือเข้ามาค่ะ ซึ่งการยื่นมือเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอถึงตอนนั้นก็ได้นะเพราะไบเดนเขาก็สไตล์เดียวกับคุณโอบามาก็คือทำแบบเงียบๆเดี๋ยวเรารอดู ท่านทูตคนใหม่ที่อเมริกาจะแต่งตั้งมาประจำประเทศไทยแล้วเราก็คงจะทราบว่า อเมริกาเนี่ยมี ความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ประเทศไทยเพราะการแต่งตั้งทูตแต่ละครั้งเนี่ยค่ะเขาก็จะแต่งตั้งคนที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี ขึ้นอยู่กับว่าเขามีอิชชูอะไรด้วย ฉะนั้นเวลาเราท่าน ท่านตั้งทูตมาแล้วเนี่ยป้าแพมก็จะ มักจะไปอ่านประวัติทูตแล้วก็มักจะไปอ่านประวัติการศึกษาแล้วก็ความเก่งแล้วก็ ประวัติการทำงานว่าผ่านตำแหน่งอะไรมาบ้างเก่งทางด้านไหนอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นเราพอที่จะมา imply นะคะมาเอามาใช้ได้ว่าทำไมทูตคนนี้ถึงได้รับเลือกมาที่ประเทศไทย แล้วก็ได้รับเลือกมาเพื่อจุดประสงค์อะไร นะคะตรงนั้นเราต้องรอก่อนเพราะตอนนี้เรายัง จะต้องรอทูตคนใหม่มานะคะ แล้วเราก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องเมืองไทยชัดเจนขึ้น แต่ที่สำคัญที่ป้าแพมพูดถึงอีกอันหนึ่งก็คือท่านรองประธานาธิบดีแฮร์ริสเนี่ยเป็นผู้หญิง แล้วก็มีเชื้อสายอินเดียแล้ว ก็เป็นคนผิวดำพ่อเป็นอินเดียแม่เป็นผิวดำนะคะ ก็เป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นคนที่นักมนุษยสิทธิมนุษยชนตัวเอเลยนะ แล้วก็เป็นนักกฎหมายด้วย ทำทุกอย่างเนี่ยว่ากันตามลายของกฎหมายเลย ท่านเคยถูก กีดกันการแต่งงานระหว่างเชื้อชาติมาแล้วท่านผ่านมาทุกอย่างแล้วที่ถูกการเขาเรียกว่า <coughs> ริดรอนสิทธิเสรีภาพมาในทุกขั้นตอนจนวันนี้ท่านได้มายืนอยู่ใน White House เนี่ย ก็เชื่อว่าการกระทำใดๆก็ตามของประเทศใดๆก็ตามซึ่งหมายถึงไทยด้วยนะคะ ถ้าคุณริดรอนสิทธิและเสรีภาพของมนุษยชนเมื่อไหร่เนี่ย ก็เท่ากับคุณได้ไปกระตุ้นจิตและวิญญาณของคุณแฮร์ริสเนี่ยนะ Vice President คนนี้ ขึ้นมา และเชื่อว่าเธอน่าจะมาดูแลเรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยด้วยนะ <laughs> เชื่อเฉยๆมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรคือเชื่อจากการที่ว่า เธอเป็นผู้หญิง และเธอต่อต้านแล้วก็คอยยืนหยัดแล้วก็ยืนเคียงข้างผู้หญิงมาตลอดนะคะสิทธิของผู้หญิงเนี่ยเธอยืนกรานที่จะหามาให้ผู้หญิงตลอดแล้วก็ไม่ให้ผู้หญิงเนี่ยเป็นมีสิทธิ์น้อยกว่าผู้ชาย นี่เหตุการณ์ในเมืองไทยเนี่ยคนไทยส่วนมากคนผู้ชายไทยส่วนมากเนี่ยมักจะไม่ได้เห็นสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงเป็นสำคัญ มักเห็นผู้หญิงเนี่ยเป็นตัวบำเรอกามนะคะเป็นตัวที่ซื้อได้เป็นตัวที่เหมือนกับเป็นทรัพย์สินชิ้นหนึ่งเนี่ยซึ่งอันนี้เนี่ยผู้หญิงที่รักเสรีภาพเนี่ยจะรับตรงนี้ไม่ได้เมื่อรับไม่ได้เนี่ยแล้วถ้าเขาเห็นเหตุการณ์แบบนี้เขาก็คงทนไม่ได้ เช่นเดียวกับเรื่องเด็กๆเนี่ยอย่างป้าแพมเป็นคนที่รักลูกเนี่ยถ้าป้าแพมเห็นใครทำร้ายลูกเนี่ยป้าแพมก็จะโกรธนะ แล้วก็ถ้าหากทำอะไรได้ก็จะไปทำก็คือเป็นลักษณะเดียวกันนะมันขึ้นอยู่กับว่าจิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นอะไรมีอะไรแล้วก็ผ่านประสบการณ์อะไรมา พอผ่านตรงนี้มาไอ้นี้มากระตุ้นหรือกระแทกนิดนึงเนี่ยเราก็จะหลุดละอยู่ไม่ได้ละมีอำนาจเลยเราก็จะไปทำนะคะ ฉะนั้น คำตอบของสองคำถามคำถามหนึ่งก็คือกับไต้หวัน จาก เชื่อว่าเหตุการณ์ต่างๆเชื่อว่าอเมริกายังคุ้มครองไต้หวันนะคะยังดูแลไต้หวันอยู่เพราะดูแลไต้หวันได้ก็เท่ากับเป็นการปรามจีนไม่ให้กลางแล้วก็ไม่ให้มาหาเรื่องพวกประเทศเล็กๆแถบนั้นเนี่ยนะคะ ซึ่งอาจจะไม่รวมไทยหรอกเพราะว่าไทยก็คงจะปลอดภัยจากจีนไปละ <laughs> ก็ตอนนี้ญี่ปุ่นเองก็เป็นห่วงญี่ปุ่นเองก็ออกมาเรียกร้องให้ไบเดนเนี่ยยังคุ้มครองจีนนะเพราะว่าคุ้มครองไต้หวันนะเพราะว่า แถบนั้นถ้าไต้หวันไม่รอดก็ไม่มีใครรอด นะคะแล้วก็พวกเรือรบทั้งหลายของอเมริกาก็ยังอยู่ในบริเวณนั้นนะคะกองทัพที่7ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันก็ไว้ใจได้เรื่องนี้ข้อ2เกี่ยวกับเรื่องการเรียกร้องของเด็กเนี่ย ป้าแพมเชื่อว่าอยู่ในสายตาของอเมริกา 100% แต่การที่จะเชื่อเรื่องนี้ให้อย่างเต็มที่เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูนะคะรอดูท่านทูตคนใหม่ของอเมริกาที่จะมาประจำประเทศไทย และเราจะได้เห็นว่าท่านทูตคนนี้ ส่งมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรและจุดประสงค์อะไร คุณลังสีมาพรว่าเปิดไลฟ์ไปขณะกำลังทำอาหารสนุกมากน่าติดตาม ค่ะ ตอนนี้ก็เลย ป้าแพมเนี่ยไม่ใช่เป็นนักการทูตแล้วก็ไม่ได้ว่ามีประสบการณ์ทางด้านต่างประเทศนะคะแต่ป้าแพมอยู่อเมริกา แล้วก็ถ้ามาถามเรื่องอเมริกาเนี่ยก็จะรู้ค่อนข้างรู้มากกว่าชาวบ้านหน่อยเพราะว่าเป็นคนชอบติดตามข่าว แล้วก็ชอบดูข่าววิเคราะห์นะคะแล้วก็อ่านพวกบทความต่างๆ รอดูย้อนหลัง เดี๋ยวกลับมาฟังที่นี่ 3:30 ค่ะจากโปรตุเกสนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะแล้วป้าแพมก็ไม่ได้ลบไอ้โพสต์นี้ก็พูดให้ฟัง20 นาทีผ่านไปละ ไม่มีคำถามอะไรมีแต่คำถามเดียวก็คือไต้หวันนะคะไต้หวันเรียบร้อยป้าแพมจากที่ป้าแพมยกมาให้นะคะให้ดูเนี่ยก็ถือว่าอเมริกาเนี่ยยังคงเป็นลูกพี่ของไต้หวันอยู่คือไต้หวันเขาเลือกอเมริกาเป็นมาเฟียเรียบร้อยแล้วล่ะให้เป็นคุ้มครองเขาแล้วก็ส่งสวยส่งข้าวส่งน้ำกันดีถ้าไม่พลาดกันตรงถ้าไต้หวันไม่พลาดตรงนี้อเมริกาก็คงไม่พลาดหรอก เพราะว่า ถ้าไต้หวันเกิดแบบว่า หันหน้าไปซื้ออาวุธคนอื่นอันนี้ไม่แน่นะ <laughs> ถ้าหากลูกค้าเขาไม่มาสนใจสินค้าของเราแล้วแล้วเราจะไปเก็บลูกค้าทำไมใช่ไหม ส่วนเรื่องเมืองไทยเนี่ย ก็เชื่อว่ายังอยู่ในสายตาของอเมริกาและเชื่อว่าเราจะรู้ชัดเจนก็ตอนที่ท่านทูตคนใหม่มานะคะแล้วเราก็จะมาอ่านประวัติท่านทูตแล้วก็ป้าแพมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังทีหลัง วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วว่าคราวหน้าเราค่อยเจอกันใหม่เมื่อมีคำถามอะไรขึ้นมาอีก ช่วงนี้คงจะต้องไลฟ์กันบ่อยเกี่ยวกับอเมริกา เพราะว่าเราเพิ่งได้ประธานาธิบดีคนใหม่ คนก็มักจะมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็พอดีคำถามไต้หวันมาต่อเนื่องไปจากคราวที่แล้วเมื่อวานนี้พูดเมื่อเช้านี้สินะ เมื่อวานนี้พูดถึงเรื่อง โน่เมื่อเช้านี้นะ เมื่อวานจักวันไหนก็ตามที่เราพูดถึงเรื่องไบเดนเข้ามาในออฟฟิศ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ